สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 3 แล้วนะ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะ อำเภอสองพี่น้องนะครับ เครื่องขึ้นแล้ว เครื่องเกียร์ขึ้นเรียบร้อยนะหม้อน้ำขึ้นเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเติม ของเหลวอยู่ แล้วก็ไล่เก็บรายละเอียดที่ใส่ยากๆก่อนนะ เหลือหัวครอบอย่างเดียวแล้วก็งานก็รอเพลากลางแล้วตอนนี้ ระบบลมเสร็จแล้ว เดี๋ยวพาดูเลย นี่ เจ้า 12 ล้อนะ รถเดิมเป็นฮีโน่โปรเฟีย ฮีโน่โปรเฟียนะ เป็น รถเดิมจะเป็นบันไดยาวเป็นหน้ายื่นนะบันไดยาว แล้วทีนี้ซื้อหัวบันไดสั้นมานะ ผมก็ขยับคันหน้าให้ งานอันนี้ค่อนข้างเยอะอยู่นะ งานคันนี้เยอะอยู่ มีขยับคันหน้า ขยับคันหน้ามาเพื่อที่จะให้เข้ากับบันไดสั้นไม่งั้นซุ้มล้อมันจะห่าง นี่นะ พอดีเลยสวยๆเลย เครื่องขึ้น เรียบร้อยนะทั้งเครื่องหน้าทั้งเครื่องหลังลงเป๊ะๆเลย นะครับ เครื่องเกียร์เข้าเรียบร้อยนะ ได้ตามสเปคแน่นอนดูเลย นี่นะ ก็เหลือเพลากลางแล้วก็คันส่ง กระบองยาว กระบองยาวที่จะไปดันคันสองนะ เดี๋ยวกำลังสั่งจากเชียงกงมาอยู่ นะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็ เพลากลางนะ เดี๋ยวผมจะยกหัวขึ้นแล้วนะ ผมจะยกหัวขึ้นแล้ว ที่สองพี่น้องนี่นะสุพรรณบุรี นี่เลย วันนี้วันที่ 3แล้วเดี๋ยวถามเจ้าของก่อนพี่เด๋อครับ หัวขายไหม
อะไรนะครับ
หัวขายไหม
ขายครับ
หัวโปรเฟียนะ
ครับ
ขายเท่าไหร่
ไม่รู้
เอา <laughs> นี่นะเดี๋ยวใครสนใจหัวโปรเฟียนะเดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวผมพาไปดู อ้าวนี่นะฝากด้วยนะ ของเสเดอนะใครว่าจะขายนะหัวโปรเฟียนะ หัวโปรเฟียก็ขายตามสภาพแบบนี้เลย ไม่ได้ถอดอะไรเอาไปเลย นี่นะมาคุยราคาแกเอา แกว่าเปิดราคามา20,000 25,000เนี่ยนะ แกว่า25,000นะ ใครอยากได้ก็มาเอานะ มาได้เลย นี่โปรเฟียนะ เดี๋ยวพาดูภายในก่อน นี่ภายในจะประมาณนี้ ฮิโน่โปรเฟียมีพื้นทะลุหน่อย ไปปะผุเปลี่ยนพื้นนิดนึงนี่แค่ตรงนี้นะ จอครบ หน้าปัดครบนะ เบาะหลังสวย หลังคาสวยอยู่นะ สภาพหัวก็จะมีงี้มีผุมีอะไรบ้างมีบุบบ้าง แล้วก็ด้านหลัง แผงหลังสวยนะ แผงหลังสวย ใต้ล่างก็สวยคานสวยนะคานหัวเก๋งสวยอยู่นะครับฝากไว้นิดนึง แต่ว่า25,000นะ นี่นะสภาพ ประมาณนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวให้แกฝากเบอร์โทรไว้นะเดี๋ยวผมให้แกฝากเบอร์โทรไว้ ไปเดี๋ยวไปหาพี่เด๋อให้แกฝากเบอร์โทรหน่อย อ้าวนี่นะ นี่ก็กำลังเก็บรายละเอียดแล้ว ครับพี่เด๋อฝากเบอร์โทรไว้หน่อยพี่
087
087
171
171
1516ครับ
1516 แล้วก็มีโดรนรับจ้างด้วยใช่ไหม
ครับ มีครับ
รับจ้างฉีดอะไรพี่
ก็ฉีดยาว่านข้าวว่านปุ๋ย
แถวไหนมั่งอะพี่ไปแถวไหน
เขตสองพี่น้องเนี่ย
เขตสองพี่น้องนะ มีโดรนฉีดยานะ
ใก ล้เคียงไปหมด
ใกล้เคียงไปหมดของพี่น้องนี่นะเบอร์โทรโทรมาหาแกเลยแล้วก็สนใจหัวเก๋งก็โทรมาได้เลยทวนเบอร์โทรอีกทีนึง
ได้ 087
087
171
171
1516
1516โทรมาได้เลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะยกหัวขึ้นแล้วแล้วเดี๋ยวรอชมคลิปตอนเย็นทีนึงแล้วกันนะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม